ล่าสุดหยุดจ่ายเงินเพิ่มเติมผู้สูงอายุให้บัตรคนจน ในเดือนสิงหาคมปี 2563 ข่าวจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2563 ที่ผ่านมา ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์กรณีเงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมจำนวน 50-100 บาทต่อเดือน เนื่องจากกองทุนผู้สูงอายุได้จัดสรรเงินผู้สูงอายุเพื่อการยังชีพเพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ งวดวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2563 เป็นงวดสุดท้าย หลังจากนั้นก็จะไม่ได้จัดสรรเงินให้อีก โดยล่าสุดยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการจัดสรรเงินเพิ่มเติมหรือไม่ และจะจัดสรรเมื่อใด โดยทั้งหมดขึ้นอยู่กับกองทุน เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยก่อนหน้านี้กรมบัญชีกลางได้โอนเงินค่าสินค้า เข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้ถือบัตรคนจนจำนวน 200-300 บาท สำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือบุคคลที่มีรายได้น้อยในทุกเดือน กรมบัญชีกลางภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนจำนวน 13.4 ล้านคน สำหรับความคืบหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือบุคคลที่มีรายได้น้อย ล่าสุด นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสศค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังจะเสนอไปยังรัฐบาลให้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อีกครั้ง เพื่ออัปเดตฐานข้อมูลของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เป็นปัจจุบัน รวมทั้งพิจารณามาตรการช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป ตามกำหนดการเดิมกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ ช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปี 63 ที่ผ่านมาแต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้ไม่สามารถเปิดลงทะเบียนได้ เมื่อสถานการณ์คลี่คลายกระทรวงการคลังจะเสนอไปยังรัฐบาล ให้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อีกครั้ง ในปี 2564 กระทรวงการคลังได้ตั้งงบประมาณไว้สำหรับสนับสนุนสวัสดิการพื้นฐานเหล่านี้ต่อเนื่องแล้ว แต่จะมีสวัสดิการอื่นๆเพิ่มเติมอย่างไร ต้องดูตัวเลขสุดท้ายของผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่ามีจำนวนเท่าใดและควรจะมีมาตรการอย่างไรในการดูแลคนกลุ่มนี้ นายลวรณกล่าว ส่วนในเดือนกันยายนนี้รัฐบาลจะยังสนับสนุนเงินให้สวัสดิการพื้นฐานต่อเนื่องให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเช่นค่าน้ำประปาจำนวน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่าไฟฟ้าไม่เกิน230บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้ม45บาทต่อคนโดยต้องไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานเป็นต้นสำหรับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่มองว่าปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อเศรษฐกิจได้เร็วคือการกระตุ้น การบริโภคซึ่งอยู่ตรงระหว่าง การศึกษาแนวทางของมาตรการในทุกมิติ รวมถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่อย่างไรก็ตามคิดว่าทุกวันนี้ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มเปิดคนเริ่มกลับมาทำงานแล้วถือเป็นแรงส่งหลักของเศรษฐกิจไทยดังนั้นอย่ายึดติดกับการเยียวยาเพราะการเยียวยาเกิดขึ้นในวันที่มีมาตรการล็อกดาวน์ประเทศเป็นเวลา3เดือนจึงมีมาตรการเยียวยาออกไปให้กับประชาชนเวลา3เดือนเช่นกัน ล่าสุดเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคมเงินเข้า7เด้ง ขอไล่เรียงวันตามปฏิทินของเดือนสิงหาคมให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนวันไหนที่เงินเข้าได้รับเงินใช้จ่ายค่าอะไรบ้างและจะได้รับเงินจำนวนเท่าไหร่เช็คกันได้เลย 1. วงเงินซื้อ สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200-300 บาทต่อเดือนไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 2. ค่าเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะแบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทรถบขส. 500 บาทและรถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือนไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 3. วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน 3 เดือนใช้ได้ 1 ครั้งโดยนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านที่ร่วมรายการไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 4. รายได้ 0-30,000 บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท สำหรับรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทจะได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาทสำหรับผู้สูงอายุ 5. คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% โดยใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 100 บาทได้คืนแวต 5% เงินจะเข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป 5 บาทใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 1,000 บาทได้คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป 50 บาทใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 10,000 บาทได้คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป 500 บาทหมายเหตุโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money โดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้หรือให้รูดซื้อสินค้าบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ โดยสำหรับการเริ่มแจกเงินวันที่ 18 สิงหาคม จะได้เป็นค่าน้ำ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 ระยะเวลา 11 เดือน และค่าไฟ 230 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ถึง กันยายนปี 63 ระยะเวลา 11 เดือน ขณะที่นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เปิดเผยว่า สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น เดิมจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่จากสถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบัน จึงทำให้ต้องเลื่อนการเปิดลงทะเบียนออกไปก่อน และหลังสถานการณ์คลี่คลาย จะเสนอรัฐบาลให้เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ทันที เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระบบ เพื่อให้คนที่เดือดร้อนจริงๆ ได้รับความช่วยเหลือ ข่าวดีบัตรคนจนซื้อตั๋ว BTS ได้ทุกสถานี แฟนเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า เพียงแค่นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ติดต่อเจ้าหน้าที่ณห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารทุกสถานี และแจ้งสถานีปลายทางเพียงเท่านี้ จะได้รับตั๋วโดยสารพร้อมเดินทางแล้ว สำหรับค่าโดยสาร ซึ่งจะหักชำระจากเงินสวัสดิการเพื่อการเดินทางทุกประเภท ภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ 500 บาทต่อเดือน โดยขอสงวนสิทธิ์จำหน่ายบัตรโดยสารให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น สำหรับรายละเอียดในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีดังนี้ 1. ซื้อตั๋วโดยสารได้ครั้งละไม่เกิน 2 ใบ สำหรับการเดินทางขาไปและขากลับ วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ 500 บาทต่อเดือน 2. ต้องมียอดเงินคงเหลือเพื่อการเดินทางภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขั้นต่ำ 16 บาท เพื่อให้สามารถออกตั๋วโดยสารราคาต่ำสุดได้ 3. หากจำนวนเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เพียงพอสำหรับค่าโดยสารเจ้าหน้าที่จะออกตั๋วโดยสารราคาต่ำสุด 16 บาทให้ และให้ท่านไปจ่ายเงินค่าโดยสารส่วนต่างด้วยเงินสดณสถานีปลายทาง หากท่านใดประสงค์ต้องการขอความช่วยเหลือ หรือมีข้อสงสัย ในการใช้บริการสามารถสอบถามแอดมินได้ที่ @BTS Skytrain บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ เมื่อไหร่กันแน่ เว็บไซต์ The Bangkok Insight ได้รายงานว่านายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.กระทรวงการคลังได้ระบุว่า สสค.มีความพร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ แต่ที่ผ่านมาต้องเลื่อน เพราะการลงทะเบียนออกไปก่อนนั้นเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 หากสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย ก็พร้อมที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ได้ ภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2563 อย่างแน่นอน ส่วนการได้รับสิทธิสวัสดิการขั้นพื้นฐานของบัตร เช่น ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 200-300 บาท ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และค่าก๊าซหุงต้ม ผู้ถือบัตรคนจน ปัจจุบันยังคงได้รับสิทธิ์ต่ออย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กระทรวงการคลังได้มีการของงบประมาณในปี 2564 ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวอีก